倉庫を拡張したいのか？
ไม่ใช่หินอะไรตีบวกอะ
倉庫用途で家を購入する。預かってやる。俺には保管箱がある。これさえあれば住居地でも倉庫が
ตีบวกตีบวก50ไปก็ได้มั้ง60 70แหลมคมเราหมดแล้วป่ะเนี่ย เยอะไปปะเนี่ย200ครับ หวังว่าจะใช้ไม่เกิน200นะ ก็ได้มั้ง100เฟล สุดยอด ได้มาแล้วนะ IV ก็พอนะ
馬に乗って
เดี๋ยวไปใช้เยอะ
広い荒野を走ってみてくれ。
ถือว่าเราซื้อมาพอดีอยู่นะเนี่ย
本当に気持ちいいもんだぞ。
ซื้อมา 200
ハイデルは。
โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นๆเนาะที่เป็นคลิปตีบวกเก้าอี้ตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ การทำเก้าอี้ตกปลามาให้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเจอในไลฟ์ สามารถ พิมพ์ทักทายหรือพิมพ์คุยได้เลยนะ แล้วส่วนใครที่ อยากให้ผมแบบเล่นเกมไหนหรือว่าอยากเห็น สตรีมเกมไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ งั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม บ๊ายบาย